สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง คลิปที่ว่าเพิ่นส่งมาเมื่อวานเมื่อก่อน คือยากหลายบ่ได้ลงให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวจะรวบรวมนะคะ เนี่ยค่ะ อาการของน้องบุญรอดนะคะ มื้อนี้อัปเดตมาคุณหมอบอกว่าตาอีกข้างหนึ่ง ตาสีดำเริ่มมาเยอะแล้วค่ะ ข้าง ข้างแรก ข้างแรกอะ ข้างแรกก็คือ อีกข้างหนึ่งตอนแรกก็คือ กลับมาดำปกติแล้วค่ะ เหลืออีกข้างหนึ่ง ก็ข้างที่เหลือก็คือตอนนี้ก็เริ่มแบบ เริ่มสีดำมากขึ้นนะคะ น้องคงจะกลับมาเห็นแน่นอน มื้อแลงไปหับค่ะ ไปหับบุญรอด ตอนนี้อีหลาเดินทางไป อ่า บันทึกเสียงแล้วค่ะ นะคะ ไปแล้ว กินข้าวแล้วก็เดินทางไปค่ะ นะคะ เอฟ ซี จากกันทลมมาเมื่อกี้เนี่ย ก่อนน้องออกเดินทางนะคะ เบิ่งเด้อล่ะ บุญรอด น้องจะได้กลับบ้านแล้ววันเนี้ย น่ารักมาก สุขภาพแข็งแรงเป็นขวัญใจของ เอ่อ ทีมงานที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ คุณหมอบอกว่าบุญรอดเป็นขวัญใจแล้วค่ะ บุญรอดหรืออีกชื่อหนึ่งชื่อหนึ่งก็คือน้อง เอฟ ซี ค่ะ นะคะ กินได้คัก อ้วนขึ้นเยอะ จากตอนแรกสภาพตอนแรกนะคะ ที่ เอฟ ซี ตกใจนึกว่า คือพอตกใจพอๆกับป้านางนะคะ ว่ากลัวน้องจะมองไม่เห็นค่ะ เมื่อเช้า เอฟ ซี จากจังหวัดเลยนะคะ ภูเรือนะคะ เป็นกระโทรมาถามข่าวข้าวบุญรอดค่ะ ภาวนาให้น้องมองเห็นข้างหนึ่งก็ยังดี เป็นกำลังใจให้โทรมาแต่เช้าค่ะ เพิ่นรู้ว่ามื้อนี้ป้านางสิไปรับบุญรอดนะคะ อันนี้ค่ะ คล่องแคล่วเลยค่ะ เบิ่งติล่ะ นะคะ เบิ่งกัน น้อง เอฟ ซี เขาเป็นหมาน้อยของ เอฟ ซี สายบุญพลังบุญทั้งหลายนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณแทนน้องนะคะ ศาสตร์นี้เขาเป็นแบบนี้ ศาสตร์ต่อไปศาสตร์หน้าเขาสิเป็นคนคือเฮานะคะ นี่เป็นชาติสุดท้ายของเขา เหมือนที่อะไรนะ เอ่อ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ จังหวัดลพบุรี จังหวัดอะไร
อืมใช่อุทัยธานี
จังหวัด <laughs> จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
วัดท่าสูง
วัดท่าซุงนะคะ เพิ่นบอกว่าสุนัขหรือแมว สัตว์เลี้ยงต่างๆพวกเนี้ย ชาตินี้เขามาเป็น เอ่อ แบบนี้ ชาติสุดท้าย ชาติต่อไปเขาสิเป็นคนนะคะ นะคะ เอามาเฮ็ดบุญร่วมกัน เนาะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ลงคลิปให้เบิ่งคลิปย้อนหลังค่ะ วันที่น้องตกน้ำนะคะ เซมาตกน้ำ เฮาบ่รู้เรื่องนะคะ เฮารู้แต่ว่ามีหมาน้อยมาอยู่หลังบ้านนะคะ เดินเซมา ย่างเข้ามาแล้ว เสียงตัวน้ำดังจ้อม เนี่ยค่ะ พะนางแนมเห็นเพิ่นงัวๆอยู่ ตอนแรก นึกว่าเพิ่นสิมาหนีร้อน หลบสังกะสีร้อนๆนะคะ หลบมาหาความเย็นก็ปล่อยให้เขาเดินเล่น แล้วก็ทำงานไปค่ะ คราวหนึ่งได้ยินเสียงโตนน้ำดังจ้อง เลยเอิ้นบ่าวโทษค่ะเนี่ย ให้มาปั๊มหัวใจ นี่คือวันแรกนะคะ ดูสภาพน้องค่ะ อย่างที่เห็น นี่คือที่มาของการที่ได้นำน้องไปรักษานะคะ น้องมา มากับแม่ค่ะ เชอรี่พาลูกมานะคะ ดู คือใจไม่ดีแล้วค่ะ ตอนที่ปั๊มหัวใจก็ใจไม่ดี แต่ก็ เอานะ ต้องสู้นะคะ ต้อง เราต้องช่วยเขาจน จนเขากว่าเขาจะไม่หายใจนะคะ ก็เลยเอาต่อปั๊มต่อปั๊มต่อนะคะ บอกอาบังค่ะ บอกหลานชายบ่าวโทน มันตามตัวมีแต่เห็บ แต่หมัดเห็นไหม เต็มไตออกมาค่ะ แต่สิโตนสาด เราไม่ได้รู้จักเขาเลย เขาไม่ได้เป็นหมาน้อยของเรา แต่เราก็ไม่ได้รังเกียจ ไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่าเราไม่คิดว่าเขาจะป่วยขนาดเนี้ย ดูสภาพน้องค่ะ แล้ว แล้วยังมาจมน้ำ จมไปต่อหน้าค่ะ ตอนแรกเป็นกับพะงาบพะเงยอยู่ค่ะ น้องจมไปต่อหน้าเลยนะ นึกว่าน้องจะตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งได้ น้องหมดแรงค่ะ จมลงต่อหน้าเลย ก็เลยเอิ้นบ่าวโทนลง จับขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ บ่าวโทนกำลังอาบน้ำแล้วใหม่ๆ นั่งทาเซรั่มอยู่ ได้โตนน้ำลงไป ดูสภาพบุญรอดวันนั้นนะคะ มีคนเอาคลิปนี้ไปลง ติ๊กต็อก นะคะ ก็ให้เครดิตให้คนเข้าไปดูช่องป้านางนะคะ ว่ามีการซอยชีวิตหมาน้อยนะคะ ดูสภาพน้อง มึงเตละค่ะ สภาพน้องแย่มากๆเลยค่ะ อาการน้องคือป้านางก็บ่ฮู้เนาะค่ะ ความ เราบ่เคยซอยเหลือแบบนี้ เราก็ ฮู้แต่ว่าน้องต้องหิว ก็เลยไปเอานมค่ะ เตรียมจะมาป้อนน้องนะคะ บ่ ไม่รู้ว่า จมน้ำจะ เขาไม่ให้กินอะไรไง คืออยากให้น้องมีแรงนะคะ เจตนาของป้านางนะคะ ดูตัวน้อง เราทีมหลังบ้านไม่ยอมแพ้นะคะ เราบ่ยอมแพ้ค่ะ บ่ยอมให้น้อง ใจขาดไป ไปจาก ทาเฮานะคะ ต้องทำอะไรสักอย่าง นะคะ คือรู้เท่าไม่ถึงการน่ะ แต่ก็แค่อยากให้น้องมีเรี่ยวแรงอะค่ะ พอรู้ว่า แม่ก็บ่มีน้ำนมให้กินนะคะ เชอรี่ พร้อมมีแต่ ซี่โครงพา พาลูกย่างเซมา หลังบ้าน อันนี้ภาพก็อาจจะเป็นมัวๆนะ เพราะถ่ายจากโทรศัพท์ ของลุงเดียนะคะ เพราะคลิปเก่าๆของป้านางถ้ามันเยอะมากก็ต้องลบหน่วยความจำมันเต็มนะคะ ก็พยายามป้อนนะคะ นี่เป็นภาพการซอยเหลือบุญรอดค่ะ เป็นช่วงบ่ายๆของมื้อนั้นค่ะ ร้อนร้อน น้องพากันหลบอยู่ใต้สังกะสี สังกะสี แผ่นสังกะสีสี่ห้าแผ่นวางไว้นะคะ วางกายซึ่งห่างจากพื้นประมาณยี่สิบเซนจั่งซี้นะ คิดเบิ่งว่าร้อนส่ำใด ประมาณบ่ายสาม น้องคงจะร้อนมากอะ เดิน เป็นหยังบุญรอดจั่งค่อยย่างมา แล้วสาม สองตัวพี่เขา คือบ่ตามมาทั้งทั้งที่บุญรอดแบบป่วยค่ะ อีกสองตัวไม่ตามมานะคะ บุญรอดเดินมาคนเดียว เซมาเลยค่ะ นี่ค่ะ สภาพน้องนะคะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิไปรับน้องกัน เบิ่งสภาพน้องเดี๋ยวล่ะ เอฟ ซี หลายๆท่านดูแล้วบอกบีบหัวใจเหลือเกิน อย่าว่าแต่ เอฟ ซี เลยป้านางบ่จักสิใช้คำเว้าแบบใด ไอ้โดก็ห่วงน้องนะคะ โดห่วงลูกอยู่เดะ เฮ็ดหยังบ่ได้ ดูเห็บหมัดไตเต็มเลยค่ะ นี่เป็นการช่วยเหลือขั้นตอนหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอน ตอนเย็นมาก็คือ น้องก็ร้อง ก็ให้นายโยมาฉีดยาให้ค่ะ เพราะ เพราะว่ามีเลือดออกทั้งก้นของบุญรอดนะคะ ป้านางเอาทิชชู่เปียกของดุกดิกอะเช็ด จนสิเบิดห่อ เลือด เลือดไหลออกมาค่ะ เหมือนไส้นะคะ เช็ดอยู่นั่นแหละ เอาน้องนอน ก็ให้นายโยมาช่วยฉีดยา ไม่รู้ยาอะไรอะ เพิ่นสิมีความรู้ด้านนี้นะคะ เลือดก็เซาไหลนะคะ แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ